อ่า กระโหลกตั้งอยู่หลังป้อม เขาบอกเคยเห็นมันลอยอยู่หลังป้อม ป้อมเนี่ยอยู่ตรงห้าแยก
ก็ เวลาวันที่ 10 ธันวานะครับ 4 ทุ่มครึ่ง ก็มีชายในภาพอะครับ มา เดินมาจากฝั่งสวนกุหลาบ แล้วก็มาหยิบ ขวานพระพิฆเนศไปครับผม
แล้วคิด
ใช่
อธิบายต่อเลย
อัดไว้เยอะครับ บุคคลในภาพลักษณะ ท้วมๆผิวน่าจะคล้ำครับ แล้วก็ไม่ใส่เสื้อผ้า ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวรองเท้าไม่ใส่ คิดว่าเป็นคนสติไม่ดีครับผม
จะคิดว่าไอ้กะโหลกที่หายไปอ่ะเขาเอาไปไหม
ผมคิดว่าเขาเอาไปครับ เพราะว่าคนดีๆเขาไม่เอาไปครับ ใช่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวท่านเหมือนเป็นอาวุธประจำกายอะครับ
อืม
ใช่ครับผม กะโหลกก็หายครับผมกะโหลกอยู่มือซ้ายก็หายกะโหลกอยู่บนตักท่านของท่านก็หายครับ ขององค์พ่อใช่ครับ ก็วันที่10ครับผมคืนวันที่10 ธันวาครับ 4 ทุ่มครึ่งเป็นวันที่ร้านหยุดเพราะว่าร้านจะเปิดจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์ร้านกลางคืนก็มีชายคนหนึ่งเดินมาจากทางนู้นครับชาย ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนเร่ร่อนหรือว่าสติไม่ดีเดินมาแล้วก็ มาดูมาเนี้ยแล้วก็หยิบเคียวอะครับควานช้างที่แบบที่ควานช้างถือครับอันเนี้ยไปแล้วก็เอากระโหลกไปครับใช่ ก็คือ เนี่ยครับแล้วก็เดินเดินไปทางนู้นเดินไปทางห้าแยกปากเกร็ดครับผมใช่ครับผม ก็คืออยากได้คืนครับ เป็นของมีคุณค่าทางจิตใจของเป็นที่เคารพของคนที่นี่ครับผม คืนวันอาทิตย์ร้านปิด 2 ทุ่ม แต่ช่วงที่หายไป เป็น 4 ทุ่มครึ่งแล้ว
เสียงของวันนั้นเลย
ใช่ครับผมของวันอาทิตย์นั่นเลยครับ
แล้วเรามาเปิดร้านวันไหน
เรามาเปิดร้านวันจันทร์ครับ ใช่แต่ทีเนี้ยที่เรารู้ว่ามันหายไปก็คือวันที่ เอาของมาถวาย
อือฮึ
ใช่ครับผมเอาของมาถวายแล้วรู้สึกแล้วเห็นว่า ขวานในมือท่านหายไปครับผมใช่เราก็เริ่มค้นดูกล้องวงจรปิดแล้วว่า
อ่า แล้วอ่าฮะแล้วเห็นลักษณะคนร้ายแต่งตัวไงครับ
ครับผม ลักษณะคนร้ายเสื้อไม่ใส่ครับผมเป็นชายน่าจะวัยกลางคนน่ะผิวคล้ำใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวรองเท้าไม่ใส่ ใช่ครับผม
ตัวท้วมไหมครับ
ตัวท้วมๆครับผมท้วมๆหุ่นล่ำๆอะครับ ผมยาวๆหน่อยมีหนวด
ก็อยากให้ฝากถึงคนร้ายที่เอาของท่านไปอะครับ
ก็ ผมก็ดูจากภาพลักษณ์แล้วผมไม่แน่ใจว่าเป็นคนเร่ร่อนหรือเปล่านะแต่ผมอยากจะฝากบอกว่า ขอเอามาคืนเถอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ คนในร้าน ที่มันเป็นอาวุธอยู่กับท่านแล้วมันเป็นสิ่งที่คนที่นี่นับถือครับ อยากให้ของอาวุธท่านมาอยู่กับท่านท่านจะได้แบบว่าเป็นที่เคารพเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่ผ่านไปผ่านมาครับผมใช่ครับของคนที่นี่ด้วยครับ
ก็ ไม่ฝากถึงทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ก็รบกวนท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับให้ ช่วยแบบว่าช่วยประสานช่วยหาตัวคนร้ายมาให้ได้ครับผม โอเคครับผม ขอ
ของนี้คือมีคุณค่าทางจิตใจแล้ว
ใช่มีคุณค่าทางจิตใจครับใช่ครับ
ไหนโชว์ของนี่เอ้ยนั่นที่ไหนที่ไหน เนี่ยครับ
นี่ครับผม มีเป็นขวานครับขวานของที่อยู่มือขวาของท่านนะครับแล้วก็มีหัวกะโหล
อืม
กที่หายครับผมคิดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันเอาไปครับผม